สวัสดีครับ และก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alice Mare กับ disastrechalala อีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้นะครับเราก็จะมาแก้ปริศนานรกแตกนี่ในโลกของเลตตี้กันแล้วนะครับคือผู้หญิงคนที่วิ่งตามหลังเราอย่างกับผีอาฆาตกันอยู่นี่นะครับ ก็คือว่าเขาเป็นถึงแม้มันจะเป็นเกมจับผิดรูปภาพนะครับ แต่ก็เขาก็ให้เราตอบออกมาในรูปของตัวเลขนะครับ ซึ่งอย่างแรกที่เราต้องทำความเข้าใจกันคือนี่คือช่องหมายเลข1นี่คือช่องหมายเลข2นี่คือช่องหมายเลข3นะครับแล้วก็นี่คือช่องหมายเลข4นี่คือช่องหมายเลข5และนี่ก็คือช่องหมายเลข6นะครับ ให้ท่านผู้ชมไป ลองเล่นดูได้หรือลองไปชมดูจากตอนที่แล้วได้นะครับว่าไอ้อันแรกเนี่ยนะครับแทนที่เป็นนี่แทนที่เป็นผ้าปูที่นอนอย่างนี้นะครับ มันเป็นเสื้อเป็นกางเกงครับแล้วก็เราก็จะเห็นได้ว่ามันมีของที่ไม่ตรงกันอยู่ในช่องที่1ครับ แล้วอันที่2ก็คือมันจะมีของไม่ตรงกันในช่องที่3นี่ก็คือเห็ดมันสีไม่เหมือนกันครับแค่นั้นจริงๆครับเห็ดแดงกับเห็ดน้ำตาล แล้วอีกช่องหนึ่งที่เหลือก็คือเป็นช่องที่6ครับกองกระดาษมันไม่เหมือนกันนิดนึงครับเนี่ยกองกระดาษที่พื้นที่มันมั่วๆอยู่เนี่ยนะครับก็มันก็ต่างกันแค่นี้แหละครับแล้วก็ถ้าเราทำตามไอ้หลักการนั้นนะครับก็คือเราจะได้เลขออกมาเนี่ยครับมันจะเป็นแผง ตามที่เขาบอกตรงนี้ครับ1 2 3 4 5 6ก็แล้วเขาก็จะบอกว่าอ่านหรือยังอ่านหรือยังก็บอกฉันมาอย่าทำพลาด แล้วก็ใส่เลขจากเลขจำนวนน้อยที่สุดไปเลขจำนวนมากที่สุดห้ามเว้นด้วย มานะครับคำตอบของเราก็คือช่องที่1ช่องที่3และช่องที่6นะครับกด enter ถูกต้อง เอานี้ไป เราก็ได้กระดาษโน้ตบุ๊กมาอีกแผ่นหนึ่งนะครับ ก็เขาก็บอกว่านี่คือป่าลึกหรือ ฉันต้องกลับไปแล้วฉันไม่เป็นไรแต่เธอคนนั้นไม่ชอบอาศัยในที่นี้เท่าไหร่ เธอจะบอกว่ามันทำให้เธอรู้สึกขยะแขยง แต่ทำไมไอ้แม่มดคนนั้นต้องแกล้งเธอด้วย โอเคฉันต้องจัดการกับไอ้แม่มดชั่วร้ายนั่นแล้ว เขาพูดถึงใครกันนะครับก็แล้วหลังจากนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าควรจะทำแต่อะไรต่อเอ๊ะ ทุกคนแตกต่างทุกคนดีหมด แต่ทุกคนก็ต้องการเป็นเหมือนกัน และในสุดท้าย ก็ไม่สามารถเป็นได้ คือไม่สามารถเป็นเหมือนกันได้แล้วก็ไงต่อล่ะเล่าให้ผมฟังอีกสิ อ๋อแล้วก็ในวิธีนั้น มันเป็นวิธีเดียวกันแต่ ในทางนั้นมันเป็นทางที่เหมือนกันแล้วในอีกทางหนึ่งเป็นทางที่แตกต่าง เหมือนเขาจะให้เราเลือกทางที่จะไปนะครับซึ่งผมยังไม่รู้ว่าทางไหนโอเคนะครับทางหนึ่งเหมือนกันทางหนึ่งแตกต่าง โอเคมั้ง โอเคมั้ง นี่คือหมดแค่นี้แล้วเลย อ๋อ ดูคล้ายๆกันแต่มองให้ใกล้ๆเราจะรู้ว่ามันแตกต่างกัน ไม่ได้หมายถึงแค่สองคนคนสองคนด้วย โอเคไม่มีวันเหมือนกันแต่เธอเหรอเหมือนกันเดะเลยแปลกทำไมล่ะ ฉันเหรอ เขาพูดถึงเลตตี้นะครับแล้วไงต่อ โอเคคุยกับเลตตี้คุยกับเลตตี้ได้ไหม โอเคมั้ง แล้วก็มีแค่นี้นะครับก็ดูเหมือนจะเราต้องไปสำอุ๊ย บริเวณทั้งหมดมันเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ ริกไม่อยู่ที่นี่ ริกปกติจะคุยกับฉันตลอดเวลาฉันรู้สึกเหงา แล้วเขาก็จะสอนฉันเกี่ยวกับเรื่องต่างๆที่ฉันไม่เคยพบเจอด้วยตัวเองมาก่อน แต่ เขาก็จะดูเหมือนเศร้าเศร้าสร้อยอยู่ตลอดเวลา ยกเว้นเวลาที่เราคุยกัน นั่นจะเป็นตอนที่เขามีความสุข มันน่าฉงนนะ เอเลน เธอมีคนสำคัญของเธอใช่ไหม เอเลนไม่ชัวร์นะครับ เพราะว่าเอเลนไม่มีความทรงจำ โอ้จริงสิ เธอได้สูญเสียความทรงจำไป เออ มึงรู้ก็ดี ขอโทษด้วยที่ได้ถามอะไรเศร้าๆไป อีเหมียวเอ้ย โอเคนะครับ อีแมวก็ถามว่า ฮะ กำลังมองหาอะไรอยู่เหรอ เราก็ตกใจ อ้าว แล้วเขาก็บอกว่า เออ ยังไม่เคยเจอเธอมาก่อนเลย เขาพูดถึงเลตตี้นะ แล้วเขาก็ hello Alice นะครับ พูดถึงเรา ฉันชื่อเลตตี้ ฉันไม่ใช่อลิส อ้าว เธอไม่ใช่อลิส เพราะฉันบอกว่าอย่างนั้น อ้าว สรุปว่าเขาพูดกับเลตตี้นะครับ แต่บอกว่าเลตตี้คืออลิสนะครับ มึนกันไปให้เต็มที่เลย แต่ฉันก็จะปล่อยมันไปนะ ไม่ว่าอะไรมาก นี่คือสิ่งที่เธอกำลังตามหาอยู่ใช่ไหม นั่นดูเหมือนจะเป็นริกนะครับ แต่คือเลือดท่วมหัวแล้วตาก็ดูลอยๆนะครับ จุดๆๆริก <laughs> อ๋อไม่นะริก ฮะ โอ้ เขาก็บอกว่า อู้ไอ้หนุ่มนี่มันน่ากินเหลือเกิน แล้วก็ฉันก็เลย น่าจะกิน ฉันก็เลยกินไปเลย <laughs> โอเค เขาก็บอก เออ จริงๆนะ ไอเนี่ย มันค่อนข้างเสีย มันค่อนข้างแบบ broken นะ ก็เสียแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ฉันก็มีอีกอันหนึ่งด้วย แล้วมันเรียกว่าอะไรนะ หินก้อนเดียวได้นกสองตัวใช่ไหม อ๋อ ก็นั่นแหละ ฉันได้ทำสิ่งที่ฉันทำไป เจอกันอีกครั้งในฝันแล้วกัน เย้ อ้าว มันหายไปแล้ว โอ้ ริก เธอเป็นไรไหม เธอไม่เป็นไรใช่ไหม ฉันจะจับมือเธอเองนะ จุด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  ดูเหมือนริกจะแปลกไปเยอะนะครับ นี่หวังว่านี่จะไม่ใช่เกมซอมบี้ต่อไปจากฉากนี้นะครับ เป็นอะไรที่ฮาเกินนะครับ โอ้ นี่อะไรเนี่ย ปิงปัง นี่คืออะไรอ่ะ จุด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 หยิบหรือปล่อยเอาไว้ ต้องหยิบสิครับ ไม่งั้นเนื้อเรื่องมันจะเดินต่อไปได้อย่างไร เราได้ชิ้นส่วน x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  มาอีกแล้วนะครับ ซึ่งคืออะไรไม่รู้นะครับ เรา อันนี้คือเป็นบ่อน้ำ เขาก็บอก โอ้ หอมจังเลย มันคือน้ำผึ้งเหรอ ไม่น่าใช่นะ ไม่น่าใช่นะ ไม่น่าใช่นะเลตี้ เรามาตักเป็ด เฮ้ย นี่มันขนมนี่หว่า นี่มันป๊อกกี้ แล้วนี่มัน เรียกว่าอะไร นี่มันขนมหมดเลยนะครับ นี่มันเป็นบ้านขนม เราจะเข้าไปในบ้านขนม เข้าได้ด้วย ว้าว เฮ้ยแม่งมี <laughs> ป๊อกกี้ร่วงลงมาจากฟ้านะครับ สาธุขอให้เป็นจริง โอเค ป๊อกกี้ร่วงลงมาจากฟ้า ไม่มีอะไรมาก มาที่ห้องนี้นะครับ อู้เหมือนจะมีกุญแจอยู่บนโต๊ะ กุญแจหนึ่งดอก เก็บสิครับ ไม่งั้นเนื้อเรื่องจะเดินต่อไปได้อย่างไร โอ้ เราได้ World Key แล้ว ของที่เราต้องเอาไปถวายเอกระต่ายขาวนะครับ White Rabbit ในโลกกลางนะครับ โอ้เขาก็บอกว่าบ้านนี้เหมือนบ้านของฉันเลย แต่มันทำด้วยขนมทั้งหมดเลย นี่มันดูเหมือนอยู่ในฝันเลย <laughs> แล้วก็ฉัน คิดนะว่ามันโอเคหรือมันจะโอเคหรือเปล่าถ้าฉันกินสักนิดหน่อยไอ้อ้วนเลตตี้โอเค แล้วไอ้เล็กอยู่ๆก็พูดมาว่าคุณครู อยู่ที่ตอนนั้นคุณครูอยู่ที่นั่นฮะเล็กพูดได้ กุญแจอย่าขยับ ของหวานของหวานหวานจังเลย โอ้ยหิวจังเลย ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ อ่านว่า กินดีไหมผมจะเดาว่า เป็นหนังสือ Mother Goose นะครับซึ่งเราได้อ่านไปแล้วนะครับ นี่ทำด้วยช็อกโกแลตนี่ทำด้วยนี่ทำด้วยช็อกโกแลตนี่สรุปจะกลับกันยังไงเนี่ย เอ้ยใครฮะสวัสดีครับ ดูดำๆกลับมาที่นี่ทำไม ใครกันอะ โอเคเธอ <laughs> เขาบอกว่าโอ้ยเธอได้ชอบเดินไปถนนที่เธอไม่ค่อยรู้จัก แล้วในจุดนี้ฉันก็ไม่สามารถที่จะดูแลเธอได้อีกแล้ว เธอก็เพียงแต่จะถูกทำร้ายมากขึ้นไปอีก หรืองั้นเธอกลับมาทำไม ฉันไม่ชอบแบบนี้ริกริกอยู่ไหนริกมาช่วยด้วยฮะชื่อนั้นอีกแล้วริกริก เธอเป็นใครอะไร <laughs> เธอคิดว่าเธอคุยกับใครอยู่ มันไม่มีใครอยู่ที่นี่นอกจากฉัน สามีของฉันและเธอ น่ารังเกียจ เขามีตัวตนเขามีตัวตนแน่นอนทำไม เธอถึงฉันขอโทษแต่ว่า ขอโทษฉันก็ได้เอา แม่มดชั่วร้ายเอาเฮ้ยเลตตี้แปลงร่างเป็นแบบลิกไปแล้วนะครับ ทำไม ทำไมต้องเป็นไอ้เรื่องเดิมๆกับเธอ ฉันจะปกป้องเธอเองเลตตี้ เอ๊ะ มึง ฮะ มันไอตัวบ้านนะมันถือมันยกมีดขึ้นมานะครับเราก็สามารถเลือกได้ระหว่าง tackle มาเลยนะครับพุ่งใส่ตัวมันเลยครับกับไปบังให้เลตตี้นะครับผมว่าเราจะเลือก tackle นะครับเพราะดูเหมือนจะไม่น่ามีใครตายนะครับอันนี้คือเรากระโดดเข้าไปรับมีดนะครับไม่น่างามสักเท่าไหร่ชนแม่งเลย อ้อ หลุดเข้าไปในไฟแหละแล้วเขาก็บอกมามามา คุณแม่ <laughs> วิ่งเข้าไปในไฟด้วยกันแล้วจุดๆๆนะครับอเลนก็งงนะครับว่านี่ตูทำอะไรลงไปนะครับสรุปว่าผมเลือกทางเลือกที่ไม่น่ามีใครตายนะครับแต่สรุปว่าตายกันหมดเลยยอด เราก็ได้เศษกระดาษโน้ตบุ๊กมาอีกแผ่นหนึ่งนะครับ ฉันหิวเหลือเกิน ขอแค่เพียง ถ้าบ้านของฉันและเสื้อผ้าของฉันจะเป็นขนมหวานๆได้ และหลังจากนั้นคนทุกคนในบ้านคนทุกคนในครอบครัวก็จะได้สามารถทานอาหารกันได้เสียที โอ้แต่ฉันคิดว่าช็อกโกแลตมันละลายค่อนข้างเร็วนะนั่นก็คงเป็นไปไม่ได้ ฉันเผามันทิ้งหมดเลย เมื่อนั้นฉันเอาทุกอย่างมาใส่ตัวเอง แล้วก็เธอ <laughs> เธอคนนั้นก็จะ <laughs> ยิ้มได้ตลอดเวลาฉันชอบเธอ ฉันชอบเธอคนนั้นฉันชอบจริงๆแต่ทำไมฉันถึงเกิดมาด้วย คุณครูได้เตรียมเตียงสองเตียง และเสื้อผ้าสำหรับฉันด้วยแต่นี่มันถูกต้องหรือเปล่า มันผิดหรือเปล่าที่ฉันมีตัวตนอยู่คุณครู ผมไม่เข้าใจว่าเขาพูดอะไรอยู่ โอเคคำพูดในตอนจบนะมันเละเทะเกินกว่าที่จะอ่านได้ ดูมีความลับแล้วเราก็กลับมาในโลกกลางอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับดูเหมือนเราจะได้กุญแจอันที่2มาแล้วก็ OMG เนื้อเรื่องกำลังไปข้างหน้าแล้วทุกคน OMG ประตูบานที่2คือบานไหนเนี่ย สวัสดีเลตตี้เล่นสนุกพอยังจุดๆๆๆนะครับมันไม่พูดเลยเฮ้ยตะกี้ใครอ่ะลิกนอนอยู่ ลิกนอนอยู่หวัสดีลิกเรามานอนด้วยนะจุดๆๆลิกก็ยังเป็นซอมบี้อยู่นะครับก็ โอเคนะครับมันดูแหม่งๆขึ้นไปทุกทีนะครับก็เรากลับไปหากระต่ายขาวกันก่อนดีกว่านะครับเพื่อเอากุญแจไปให้เขา สวัสดีกระต่ายขาวเป็นไงมาไงบ้างเธอกลับมาแล้วใช่ไหมทำไมเธอถึงร้องไห้ล่ะ อ๋อ โอเค ห้องไอ้โลกต่อไปก็คือโอ้จุดๆๆเขาก็บอกโอเคแล้วเธอได้กุญแจมาหนึ่งดอก ฉันจะเก็บทุกอย่างที่เธอได้หยิบขึ้นมาในโลกแรกด้วย แล้วก็ <laughs> พวกมันจะหายไปในเวลาเร็วๆนี้ อ่าฮะ The Alice นะครับ พูดถึงอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับในเวลานี้ ดูเหมือนจะแขวนอยู่บนเส้นด้ายแล้ว แล้วก็ไอ้พวกหน้าที่ถูกฉีกไป ฉันจะเอาไอ้นี่มาอยู่ผสมรวมๆกันนะ อ่ะ เอาไป ได้หนังสือเบอร์กันดี้มานะครับ ซึ่งคืออะไรก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วตอนนี้นะครับ ฉันก็จะเปิดประตูไปโลกถัดไป โอเค ฉันขอหวังพึ่งเธออีกครั้งหนึ่งนะ ขอบคุณมาก ใช้กูอีกแล้ว I am General Bay โอ้ สวัสดีแมวดำ อ๋อ ไอพวกกฎของโลกเหล่านี้ ได้ถูกตั้งไว้โดยคนบางคน เธอรู้ไหม ฉันก็ไม่เข้าใจด้วยตัวฉันเองเหมือนกัน แต่เขาคนนั้น <laughs> คงว่างพอสมควรเลย สร้างไอ้ <laughs> มีสร้างของสร้างไอ้พวกกฎโง่ๆทั้งหลายนี้ แต่พวกเราก็ต้องตามกฎมันกฎไอ้โง่ๆเหล่านี้ต่อไป เพราะว่าถ้าเราไม่ตามเราจะถูก ลงโทษ ว้าว ฮะ ทำไม เขาบอกว่าทำไมคนคนหนึ่งจะพูดถึงสิ่งที่เขาชอบไม่ได้สรุปว่าแมวเหมียวชอบลงโทษชอบโดนลงโทษใช่ไหมว้าว นะแล้วก็เขาก็บอกว่าสิ่งที่ คุณสามารถ <laughs> นึกสามารถตีความได้ว่าเป็นเรื่องปกติ จะแตกต่างไประหว่างคนสู่คน อ๋อ แล้วก็โอ้เธอดูโทรมเหลือเกินนะไม่ต้องอารมณ์เสียมากหรอกเกี่ยวกับคนที่เธอได้เจอไปก่อนหน้านี้อ๋อไม่ใช่อารมณ์เสียนะครับเขาพูดถึงว่าเราดูโทรมเหลือเกินนะครับจากไอ้ที่เราไปเจอเลตตี้มาตะกี้นะครับเราก็เหมือนเกิดเรื่องเศร้า พอสมควรนะครับไอเลนก็ร้องห่มร้องไห้อยู่นะครับตอนนี้แล้วเขาก็บอกว่าเออไม่เหนื่อยเลยใช่ไหมเนี่ยเธอเขาบอกโอ้โห เธอลืมไอ้นั่นด้วยใช่ไหม ฉันรู้ทุกอย่างเพราะฉันขโมยมันมาฉันจะไม่ให้มันคืนแน่นอน ดังนั้นบอกฉันมาสิ ว่าในตัวเธอตอนนี้มันโล่งโจ้งจริงๆใช่ไหมน่าจะพูดถึงความทรงจำนะครับ เขาก็บอกว่าอาจจะมีอะไรสักนิดนึงไหมผมก็ไม่แน่ใจเลยนะครับว่าเขาพูดถึงอะไรเราก็บอกว่า อาจจะ <laughs> เขาก็บอกว่า ฉันไม่เห็นด้วยตัวฉันเอง เขาก็บอกว่าเอ้ามันถึงเวลาแล้วบ๊ายบาย เกมนี้ <laughs> ขอยอมรับเลยครับว่าแปลลำบากจริงๆนะครับแต่ละคนมันพูดกันพิลึกกึกกือจริงๆนะครับเอาเป็นว่าเราไปสู่โลกเบอร์2กันเลยดีกว่านะครับเป็นโลกของ เชลซี <laughs> นะครับผมว่าเราจะมาต่อไอ เกมนี้กันต่อใหม่นะครับในตอนหน้านะครับกับ The Alice Mare กับ disastrechalala นะครับก็ขอบคุณอีกครั้งไม่ใช่ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับขอบคุณมากๆถ้าคุณถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดซับนะครับคอมเมนต์เอาไว้แชร์ให้โลกรู้นะครับ ขอบคุณมากๆพบกันใหม่ในเกมหน้านะครับ บ๊ายบาย